สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคนดังที่ผันตัวมาลงทุนทำธุรกิจ สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับคุณ THANCHANOK ตรินภพโภคิน เจ้าของผลิตภัณฑ์สกินแคร์สุดปัง ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้ใช้อย่างล้นหลามภายใต้ชื่อแบรนด์ THANCHANOK ที่ล่าสุดขอการันตีความสำเร็จของธุรกิจด้วยการคว้ารางวัลด้านผลิตภัณฑ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี Beauty Award สองพันยี่สิบสาม จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage THANCHANOK ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ใบไผ่ THANCHANOK ตินภพโภคินค่ะ ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ THANCHANOK ค่ะ วันนี้มารับรางวัลเป็น Beauty Award นะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็น Asia Best Product Award ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ ดีใจแล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับแบรนด์เล็กๆที่มีความตั้งใจอย่างแบรนด์ของเรานะคะ ซึ่งแบรนด์ THANCHANOK เป็นแบรนด์ที่เราทำสกินแคร์นะคะ Bath and Body Care แนวของไทย traditional โดยแท้ๆเลยนะคะ กรรมวิธีแบบปรุงสดเลย ซึ่งเราเอากรรมวิธีแบบของไทย แล้วก็แนวของธรรมชาติบำบัดนะคะ มาทำเป็น product นะคะที่เป็นแบรนด์ THANCHANOK ทุกๆวันนี้นะคะ ซึ่งได้รับความนิยมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ แต่ก็ได้รับการตอบรับที่ที่ดีมากๆนะคะ จากในแล้วก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะคนชาวต่างชาตินะคะ ชื่นชอบมากๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แนวของปรุงสด ที่เราจะใช้กรรมวิธีนะคะ ใช้วัตถุดิบแบบสดๆเลยนะคะ มาปรุงเหมือนกับเป็นปรุงอาหารเลยนะคะตำรับชั้นดีเลย แต่ว่ามาเป็นในรูปแบบของสกินแคร์แล้วก็ bath and body care ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบคือสมุนไพรนะคะ พืชผักสมุนไพร ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีไร่อยู่ที่เชียงรายด้วยนะคะ เป็นหลักเลยเป็นซัพพลายเออร์หลักเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นผักสมุนไพรที่เราก็ช่วยพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ ที่เป็นชาวเกษตรกรที่ปลูกแบบไม่มีสารเคมีค่ะตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีมาดีลแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะที่ไผ่ตั้งใจทำคือทำของดีไว้ใช้เอง คิดแบบนี้นะคะ คิดว่าทำของดีไว้ใช้เอง แล้วก็ตอนนี้คือเริ่มเอ่อ มีคนเข้ามาติดต่อเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ ที่เขาชอบกลิ่นเนาะเพราะว่ามันจะเป็นแนวของแบบการปรุงสดๆนะคะ กลิ่นก็จะหอมมากๆ โดยที่ไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยค่ะ ก็จะค่อนข้างเป็นเสน่ห์ของแบรนด์เรามากๆเลยค่ะ คือตอนแรกกับไผ่ก็รับละครด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าพอตอนนี้เริ่มเราเริ่มที่จะเห็นช่องทางมากขึ้นนะคะ ที่เราตั้งใจที่จะนำของดีของเราเนี่ยไปอยู่บนเวทีโลกนะคะไผ่ก็ตั้งใจก็คือพอจบละครละครเรื่องที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะคะ ทางช่องเจ็ดก็เลยตั้งใจว่าตอนนี้ก็คือมาทำธุรกิจอย่างเต็มตัว แต่ก็อาจจะกลับไปรับงานบ้างเป็นบางบางบางครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโอกาสด้วย แต่ตอนนี้ก็อยากที่จะโฟกัสธุรกิจเป็นหลักค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สามารถที่จะติดตามนะคะ ได้ทาง Facebook นะคะ แอท THANCHANOK items นะคะ หรือว่าทาง Instagram นะคะ แอท THANCHANOK official นะคะ ได้เลยก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะคะ ไปดูนะคะ หรือว่าจะปรึกษาสอบถามก่อนได้เลยค่ะยินดีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ จากใจเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ